ชาวเน็ตจับโป๊ะโรเบิร์ตคนที่อยู่บนเรือกับแตงโมเคลื่อนไหวผ่านไอจีแบบนี้ ยังคงเป็นประเด็นคาใจหลายคนสำหรับกรณีของแตงโมนิดาหลังพลัดตกจากเรือจมแม่น้ำใต้สะพานพระรามเจ็ดซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ออกหมายจับตั้งข้อหากับไฮโซปอและโรเบิร์ตซึ่งเป็นคนขับเรือดังกล่าวในวันเกิดเหตุล่าสุดในโลกออนไลน์พบข้อสงสัยเมื่อโรเบิร์ตเป็นหนึ่งในคนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพบว่าตอนนี้เจ้าตัวมีการเปลี่ยนชื่ออินสตาแกรมใหม่พร้อมตั้งค่าให้เป็น private ไม่สามารถเห็นข้อความได้แถมโรเบิร์ตลบผู้ติดตามทั้งหมดออกเหลือจำนวนเพียงศูนย์คนงานนี้ชาวเน็ตหลายคนจึงตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำแบบนี้มีอะไรหรือเปล่าโดยโรเบิร์ตหรือนายไพบูลย์ปัจจุบันมีตำแหน่งเป็น ซี อี โอ และ Founder ของบริษัทออริสมาเทคโนโลยีซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ แท็กซี่เมล ระบบการส่งอีเมล marketing ชั้นนำของประเทศไทย